รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครู นางสาวขนินทร ชัชวาลย์ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนโนนพยอมพิทยาไพศาล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสอง รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ในประเด็นท้าทายเรื่องวิธีการสอนออนไลน์ยุคโควิด สิบเก้า ในรูปแบบ Share Screen Online ไฟว์ Program แบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ภาระงาน มีชั่วโมงสอนตามตารางสอนจำนวน สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ได้แก่ รายวิชาศิลปะ สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาหน้าที่พลเมือง สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมแนะแนว หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และชุมนุมดนตรีและดุริยางค์ หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง มีการปรับประยุกต์แผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาศิลปะชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ให้เป็นแบบออนไลน์โดยสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดที่ต้องรู้ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ หนึ่งจุดสอง มีการปรับประยุกต์การจัดการเรียนรู้เพื่อเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญในรูปแบบ Share Screen Online ไฟว์ Program ซึ่งมี ห้า โปรแกรม คือ หนึ่ง Microsoft Excel สอง Microsoft PowerPoint สาม YouTube สี่ Live Worksheets และ ห้า Quizizz มีการปรับประยุกต์การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่ออำนวยความสะดวกผู้เรียนในรูปแบบ Share Screen Online ไฟว์ Program ตามหัวข้อดังต่อไปนี้ หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง ใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint ในการสอนบทเรียนตามตัวชี้วัด ซึ่งทำให้เนื้อหากระชับ เข้าใจง่าย หนึ่งจุดสามจุดสอง ใช้โปรแกรม YouTube เพื่อสอนบทเรียนที่มีความทันสมัยหลากหลาย น่าสนใจและมีมุมมองต่อโลกกว้าง หนึ่งจุดสามจุดสาม ใช้โปรแกรม Live Worksheets เพื่อสอนผู้เรียนให้ทำแบบฝึกหัดออนไลน์ร่วมกันกับครู และให้นักเรียนทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม หนึ่งจุดสามจุดสี่ ใช้โปรแกรม Quizizz เป็นเกมที่ใช้ในการทดสอบความรู้ของผู้เรียน หนึ่งจุดสี่ มีการสร้างและพัฒนาสื่อต่างๆ เพื่อปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบ Share Screen Online ไฟว์ Program ดังนี้ หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง การสร้างแบบฝึกหัดออนไลน์ใน Live Worksheets หนึ่งจุดสี่จุดสอง การสร้างแบบทดสอบออนไลน์ใน Quizizz เป็นรายบุคคลและรายกลุ่ม หนึ่งจุดห้า มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ดังนี้ หน หนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง การเช็คชื่อและให้คะแนนด้วย Microsoft Excel หนึ่งจุดห้าจุดสอง การประเมินผู้เรียนจากแบบฝึกหัดออนไลน์ Live Worksheet หนึ่งจุดหก มีการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์สำหรับครู สังกัดสพฐ เพื่อศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ การสอนออนไลน์ด้วยวิธีการที่หลากหลาย หนึ่งจุดเจ็ด มีการปรับประยุกต์การจัดบรรยากาศที่เหมาะสมกับผู้เรียน ดังนี้ หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่ง Microsoft PowerPoint และ Live Worksheet เป็นการจัดบรรยากาศภายในห้องเรียน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง YouTube และ Quizizz เป็นการจัดบรรยากาศแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ หนึ่งจุดแปด มีผลการประเมินการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่ออบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง มีการจัดทำรายงานข้อมูลสารสนเทศผู้เรียน ด้านการเรียน ในรายวิชาศิลปะชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม สองจุดสอง มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ในรูปแบบ Microsoft Excel เพื่อแนะแนวให้คำปรึกษาและแก้ไขปัญหาต่างๆของผู้เรียน สองจุดสาม มีการปฏิบัติหน้าที่ด้านการสอนในรายวิชาที่รับผิดชอบ รวมถึงการปฏิบัติงานวิชาการ งานบริหารทั่วไป และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย สองจุดสี่ มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองทางกลุ่มไลน์ โดยมีครู นักเรียน และผู้ปกครอง ร่วมรับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ด้านการเรียนและพฤติกรรมของผู้เรียน ทำให้ครูและผู้ปกครองร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนได้ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ได้แก่ เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการโรงเรียนปลอดภัยครั้งที่ห้า เรื่องเล่นเรื่องใหญ่ เล่นคือชีวิตของเด็ก ผ่านการอบรมหลักสูตรพุทธศาสนศึกษาออนไลน์ เรื่องหลักคุณธรรมจริยธรรมในการประกอบวิชาชีพ ผ่านการอบรมออนไลน์เครือข่ายอินเทอร์เน็ต หลักสูตรเสริมสร้างความรู้ด้วยตนเอง ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่เราควรศึกษา ผ่านการทดสอบความรู้ออนไลน์ เรื่องหัตถศิลป์วิถีถิ่น ชนเมืองตาก ผ่านการทดสอบวัดผลด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ได้แก่ ผ่านการทดสอบวัดความรู้ทั่วไป สาระดนตรี บุคคลสำคัญด้านดนตรีไทยและดนตรีสากล ผ่านการอบรมการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามหลักเกณฑ์วิธีการประเมินข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ผ่านการพัฒนาตามหลักสูตรครูรุ่นใหม่หัวใจพอเพียง รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขในโครงการครูเพื่อศิษย์ปลอดอบายมุขรับมือโควิด สิบเก้า ปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องในงานวันครูโลก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนานวัตกรรมที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน ดังนี้ ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนโครงการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ ประเภททีม ห้า คน เป็นผู้กำกับลูกเสือดีเด่น เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน รางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศ การขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ชาย ชั้น มหนึ่ง ถึง มสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูผู้สอนนักเรียน รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การขับร้องเพลงสากลชาย ชั้น มหนึ่ง ถึง มสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูผู้สอนนักเรียน รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การขับร้องเพลงสากลหญิง ชั้น ปหนึ่ง ถึง ปหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูผู้สอนนักเรียน รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การขับร้องเพลงสากลหญิง ชั้น มหนึ่ง ถึง มสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ชาย ชั้น มหนึ่ง ถึง มสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน หนึ่ง วิธีดำเนินการในประเด็นท้าทายเรื่อง วิธีการสอนออนไลน์ยุคโควิด สิบเก้า ในรูปแบบ Share Screen Online File Program วิธีการนี้ก็คือ การใช้โปรแกรม ไลน์ ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์แบบเห็นหน้าและได้ยินเสียง หรือ ไลน์ Video Call เพื่อแชร์หน้าจอหรือ Share Screen เข้าสู่ ห้า โปรแกรม ได้แก่ Microsoft Excel Microsoft PowerPoint YouTube Live Worksheets และ Sissy เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการมองเห็นเนื้อหาร่วมกันกับครู เกิดความกระตือรือร้น สนุกสนาน และอยากมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ ระยะเวลาในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ อยู่ในช่วงที่กระทรวงศึกษาธิการงดจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นนักเรียนชั้น มหนึ่ง ถึง มสาม จำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด คน โดยก่อนที่จะทำการสอน ครูผู้สอนต้องสร้างกลุ่มไลน์ในรายวิชาศิลปะ ชั้น มหนึ่ง ถึง มสาม ในแต่ละระดับชั้น เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าร่วมเรียนออนไลน์ และส่งงานได้ อีกทั้งจัดทำอัลบั้มการบ้านของนักเรียน เพื่อใช้ในการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน เมื่อครูผู้สอนมีกลุ่มไลน์เรียบร้อยแล้ว ก็จะสามารถสอนออนไลน์ และแชร์หน้าจอในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้ตาม ห้า โปรแกรมที่กล่าวไว้ในข้างต้น สอง ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง สองจุดหนึ่ง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม ร้อยละ แปดสิบ ผ่านการเรียนรู้ในรายวิชาศิลปะตามตัวชี้วัดที่ต้องรู้ ด้วยวิธีการสอนออนไลน์ สองจุดสอง เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม มีความรู้ความเข้าใจในการเรียนวิชาศิลปะตามตัวชี้วัดที่ต้องรู้ด้วยวิธีการสอนออนไลน์ สาม ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่เกิดขึ้นจริง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นม หนึ่ง ร้อยละ แปดสิบเก้าจุดแปดเก้า ผ่านการเรียนรู้ในรายวิชาศิลปะตามตัวชี้วัดที่ต้องรู้ ด้วยวิธีการสอนออนไลน์ นักเรียนชั้นม สอง ร้อยละ เก้าสิบจุดสี่แปด ผ่านการเรียนรู้ในรายวิชาศิลปะตามตัวชี้วัดที่ต้องรู้ด้วยวิธีการสอนออนไลน์ นักเรียนชั้นม สาม ร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสาม ผ่านการเรียนรู้ในรายวิชาศิลปะตามตัวชี้วัดที่ต้องรู้ด้วยวิธีการสอนออนไลน์ ดังนั้น นักเรียนชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม ร้อยละ แปดสิบหกจุดสองหนึ่ง ผ่านการเรียนรู้ในรายวิชาศิลปะ ตามตัวชี้วัดที่ต้องรู้ด้วยวิธีการสอนออนไลน์ ในรูปแบบ Share Screen Online File Program เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม มีความรู้ความเข้าใจในการเรียนวิชาศิลปะ ตามตัวชี้วัดที่ต้องรู้ ด้วยวิธีการสอนออนไลน์ ในรูปแบบ Share Screen Online File Program รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู นางสาวขนินทร ชัชวาลย์ ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ